บาส ปอไปอะปราบคู่ผสมมาเลใจหายใจคว่ำทะลุชิงแบด สิงคโปร์ บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ ปอไปอะทรัพย์สิริแต้ระตนชัยระเบิดฟอร์มเก่งอีกครั้งปราบโกซุนฮวดไหลชีวอ่อนเจมีมือ สิบห้า ของโลก และมือวางเจ็ดจากมาเลเซียชนิดใจหายใจคว่ำผ่านเข้าชิงชนะเลิศการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ ห้าร้อย รายการ สิงคโปร์โอเพ่น ที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม รอบรองชนะเลิศคู่ผสม บาส ปอไปอะมือสองของโลก และมือวางหนึ่งของรายการพบกับโกซุนฮวดไหลชีวอนเจมี่มือ สิบห้า ของโลก และมือวางเจ็ดจากมาเลเซีย สถิติที่พบกันมา สิบห้า ครั้งปรากฏว่าเป็นไปอย่างสูสีบาส ปอป้อชนะ แปด แพ้ เจ็ด โดยครั้งล่าสุดที่เจอกันเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในรายการ อินโดนีเซียโอเพ่น คู่ของมาเลเซียเอาชนะไป สองถึงหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ การเจอกันครั้งที่ สิบหก ทั้งสองคู่ยังเล่นกันได้อย่างสูสีก่อนที่บาส ปอป้อจะพลิกนรกอเอาชนะไป สองถึงหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศและลุ้นแชมป์ที่ สิบสี่ ของตัวเองกับหวังยี่ลู่หวงตงปิงมือสี่ของโลกจากจีนต่อไป